อะไรคะ มาจากจังหวัดอะไร
จังหวัดเชียงรายครับ
เชียงรายเนาะ เคยไปไต้หวันไหม
ไม่เคย
ไม่เคย ครั้งแรก ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม ไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นพร้อม
ไม่ตื่นไม่ตื่นนอน
อ่า ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงเราก็มีนะคะ สวยด้วยค่ะ สาวขอนแก่นนะคะ โสดด้วยค่ะ น้องบอกว่าพร้อมเพย์พร้อมค่ะ อันนี้ก็โสดนะคะ โสดทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวผู้นั่งอยู่ข้างๆอมยิ้มอมยิ้มด้วยนะมากเขาแม่นบอเออไม่แล้ว <laughs> พ่อเดี๋ยวมีผู้สาวแซวเนาะ สวยนะคะ สาวขอนแก่นค่ะ ส่งเข้าประกวดนะคะ ไปอยู่เขตหยังเกาะ ไทยนาน เบิ่งเอาเด้อผู้บ่าวผู้ใดมาเบิ่งคลิปอ่ะ ผู้สาวไปอยู่ไทยนาน กับกับหยังเกาะเธออยู่เขตหยัง เธออยู่เขตใดเกาะ
เขตเขาหยวน
เทาหยวนเด้ไปบ้านป้าพี่สิพาไปเที่ยว อ่า มาสัมภาษณ์ฝั่งนี้นะคะ อันนี้มาจากจังหวัดอะไร มาจากจังหวัดอะไร
อุบลครับ
จังหวัดหยังเกาะ
อุบลครับ
อุบล บ้านใดบ้านใด เธอคือหน้าใสดีเถอะวะ ดีใจบ่
ดีใจครับ
บ่ <laughs> นึกว่าบ่ดีใจ อันนี้นี่มาแต่จังหวัดใด
นครราชสีมาครับ
นครราชสีมาหรือว่าโคราชเนาะ อันเดียวกัน อำเภออะไร
อำเภอพระทองคำ
โอ้ ดีใจไหมคะ
ก็ดีใจครับ
ดีใจเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็ได้บินเดือนหน้าแล้วนะคะ อันนี้เด้ เสื้อเหลืองเด้ จังหวัดใด บุรีรัมย์อำเภอหยัง โอ้ ดีใจบ่ ดีใจเนาะ เพชรมูหลายๆเนาะ เออ บินพร้อมกัน เนี่ยรถมารอแล้วเนี่ย จะได้ไปวีซ่าแล้ว อันนี้เด้ มาจากจังหวัดอะไร
ชลบุรีครับ
ชลบุรี เป็นคนชลบุรีเหรอ
เราครับคนน่านครับ
คนน่าน แต่ว่ามาทำงานที่ชลบุรี อ๋อ ดีใจไหม ดีใจ อันนี้เด้ จังหวัดอะไร
บุรีรัมย์เหรอ
บุรีรัมย์ เอ้า หูจักกันบ่ บุรีรัมย์ บ่หูจักกัน ไปมองเดียวกัน ไปมองเดียวกัน หูจักกันไว้เด้อ เออ อันนี้มาจากจังหวัดอะไร นครพนม ดีใจบ่ ดีใจ เดี๋ยวไปงานครู งานครู บ่อีหลีกับบ่มี เออ เดี๋ยวเธอพิมพ์มาในขอความหาให้พี่อีกรอบนึงว่าขอใบกู้ธกสเดี๋ยวพี่ลืม หมายถึงเธอแชทมาถิ่มไว้ อ่าสองสองพี่น้องนี้มาอยู่มาจากจังหวัดอะไร อุดรอำเภอหยัง บ้านดุง ผู้ใดเป็นคนพาสับส่วนกันสมัครอ้ายหรือน้อง อันเป็นอ้ายบ่อายุอายุเท่าใดอ้าย
อยู่ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่อันนี้เด้ ยี่สิบสามแล้วเราสิเฮ็ดได้บ่ก่อสร้างคิดว่า แน่ใจ อยู่บ้านพาน้องเฮ็ดหยัง เกเรบ่บ่บ่ <laughs> มีมีมีแฟนบ่บ่มี <laughs> ครับว่าซั่นนี่ผู้น้อยๆระวังเด้อผู้สาวผู้สาวไต้หวันมากเด้อนี่ อ้าวคนนี้เอ่อมาจากจังหวัดอะไรคะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ มุกดาหารครับผม
มุกดาหารรับชมคลิป YouTube บ่อยมากแมันบ่
โอ้บ่อยครับบ่อยได้ดูทุกวัน
เออไปเบิ่งเจ้าของเด้อบัดนี้เด้อ
ครับผม
เออ ไปเบิ่งเจ้าของดีใจบ่
<laughs> ดีใจครับดีใจ
ดีใจ เห็นหมู่หลายเนาะ
โอ้หลายครับหลายหมู่หลาย
หมู่หลายดีใจ มีก๋วยเตี๋ยวกินทั้งนอกเด้อ
ครับผม
หากินก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ผู้น่ะเขาเจ้ากินน้ำอยู่ผู้น่ะข้างหลัง อันนี้เธออยู่จังหวัดใด
อุดรครับ
บ้านใด
บ้านไชยวานครับ
บ้านชัยว่าน มาสมัครงานกับผู้ใดเกาะ
อยู่
อุดร
น้องกิฟกับอยู่อุดร
เออเนาะ จ้าอยู่อุดรเนาะตื่นเต้นบ่เฉยๆมือบินพุละ
มันมันเป็นปกติแล้วครับ
โอ้โอ้เคยไปแล้วมั้ยชินแล้วอันนี้เคยไปบ่เคยไป
ชินแล้วมันชินแล้ว
ไปหกปีแล้วครับผม
ไปไต้หวันน่ะป้าดทดสอบ
แม่นครับ มาอยู่เมืองไทยสิบเอ็ดปีเพิ่งได้ไปนี่แหละ
อ๋อเป็นหยังจังอยากกลับไปล่ะ
เพราะเพราะว่ามันมีโอกาสนะครับลูกเรียนจบแล้ว
โอ้เออลองเบิ่งเนาะ
ครับก็เลยอยากไปเรื่องนี้ครับมันมีโอกาสแล้วต้องไป
โอ้ดีดี อืมอืมอืม
ครับ
แต่ว่าก็ว่าท่านได้เคยไปดอกไป
ยังบ่เคยไป
อันนี้แหละ
เออมีหมู่อยู่พอดีเด้ฮู้จักกันไว้ไปหมองเดียวกันแม่นบ่
ครับผม มองเดียวกันครับ
เออเด้พอดี
อยู่ค่ายทหารเก้าสูงภาคภาคใต้
เออเออ อืมภาคใต้เดี๋ยวก็ได้ไปพร้อมกัน รอรอวีซ่าออกมื้อนี้ไปวีซ่าแล้ว เสียบบ่กินน้ำนะป้าโธ กินหลายๆเด้อกินหลายๆก๋วยเตี๋ยวก็มี อ่ามาจากจังหวัดอะไรคะ
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ป้าผู้บ่าวบุรีรัมย์คือหลายแถวมื้อนี้อันนี้เด้
อำนาจเจริญครับ
อำนาจเจริญบ่อันนี้เธอเด้
หนองคายครับ
อำเภอหยัง
อำเภอเมืองครับ
โอ้อยู่ใกล้กันตัวนี้อิหยังวะแล้วเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ เรียบร้อยทุกอย่าง รถสิพ่อนั่งบ่เนาะเดี๋ยวเด้อ สามสิบสองคนมีผู้ใดเอารถส่วนตัวมาบ่นี่ ฮะ มีบ่ เพราะว่ารถรถสองคันเดี๋ยวเด้อรถสองคันนี่สินั่ง พ่อบ่ เข้าไปในสถานทูตบ่มีหม่องกินข้าวเด้อเข้าไปทางในน่ะ หมายถึงว่าไปวีซ่าแล้วแล้วแล้วก็บ่มีหม่องกินข้าวต้องกินแต่อยู่นี่เลย เออเนี่ยก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างนอก
คน คนที่ยังบ่ได้ยื่นวีซ่ากับไทยใหม่มันบ่
ไปแม่ไปไปถ่ายรูปผู้ใดยังบ่ทันถ่ายไปถ่าย เออไปรอถ่ายรูปเด้อ ฮะ ถ่ายถ่ายบ่หือพี่ก็บ่รู้คือกัน
เขาได้จ่ายเงินหาไทยดูดเพิ่นอยู่เด้ล่ะ
เดี๋ยวถามเพิ่นเบิ่งเดี๋ยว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 พี่ถามให้ แน่นแน่นของพี่ยุ้ยถ่ายบ่ว่าซั่น
ของพี่ยุ้ยของพี่ยุ้ยถ่ายแต่ไม่ต้องจ่าย
อ๋อถ่ายแต่ไม่ต้องจ่ายบุ้ยคือดีแท้ว่ะ
เพราะว่าเขาเขาสีมาเที่ยวเขาเอง
อ๋อโอเคโอเคเออ
จ่ายแล้ว
ถ้าบ่ถ่ายไปถ่ายรูปซื่อๆแต่ว่าบ่ต้องจ่ายเพราะว่าพวกเธอจ่ายแล้วแม่นบ่เออ ฮะถ่ายเพิ่ม ต้องถ่ายเพิ่มเพราะว่านายจ้างเอาเพิ่มเอออันที่เฮาไปถ่ายอยู่โรงพยาบาลน่ะนะมันบ่พอใช้เฮาต้องเอาไปใส่อยู่ไต้หวันนำ
พี่เบียร์ พี่เบียร์ แต่แต่แต่ว่า
ไปอันกินข้าวไปมันมีก๋วยเตี๋ยวอยู่ทางหน้าไปกินได้เด้
กินกินแล้วครับ
กินแล้วแม่นบ่เออโอเคไปฮอดสถานทูตแล้วมันบ่มีแนวกินเด้ เพราะว่าสถานทูตแล้วแล้วก็แล้วเลยเมื่อได้เลยแล้วก็รอวีซ่าออกประมาณอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวสิแจ้งมื้อบินเนาะ จ้ะเตรียมตัวไว้เด้อ
ถ่ายมาสองโหล ก็ต้องถ่ายเพิ่มสองโหลเพราะว่าที่ไทยใช้ไปแล้วโหลนึงก็จะเหลือแค่โหลเดียว
ผู้บ่าวน้อยก็มียี่สิบกว่าเธอเธอไปงานหยังนี่
ชื่ออะไรเนี่ย
ของพี่บีพี่บีไปโรงงานกับพี่นะครับ
บ่โรงงานอีหยัง
ผมไม่ผมก็ไม่ได้ถามนะครับพี่ชาย ผมรู้แค่ว่าไปกับพี่ผมก็ไปเลย
เออ
ไอ้เขาไปกับธรรมโสดครับ
ผู้ใดก่อน
ธรรมโสดไป เคยไปเหรอครับอยู่ เขายวน ธรรมโสด
ซื้อหยังธรรมโชติ
ครับธรรมโสดสาธรรมโลก
เดี๋ยวไปเช็คเบิ่งก่อนเด้อ
อยู่หัวหน้าโจนะครับ
เออ
สี่หนึ่งครับ
อืม
ใครถ่ายโรงพยาบาลใครถ่ายโรงพยาบาลสองโรงพยาบาลถ่ายเพิ่มหมดเลย
ก็จะเป็นคนเจ้าของ
ถ่ายสามร้อยถ่ายเพิ่ม